ขยันแทบตายไม่เห็นรวยสักทีคลิปนี้ช่วยได้ค่ะหลายๆคนนะคะโอ,อ้โหเรียกว่าตามหาความร่ำความรวยขยันก็แล้วทำงานหนักก็แล้วพัฒนาตัวเองก็แล้วนะทำไมมันถึงไม่รวยสักทีวันนี้คุณตาิมมาให้คำตอบค่ะหลายครั้งหลายผลที่เราเองขยันแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นงานเลี้ยงชีวิตหรือว่ามันเป็นงานสร้างชีวิตงานเลี้ยงชีวิตกับงานสร้างชีวิตแตกต่างกันนะคะ ลงมือทําเหมือนกันในเนื้อง,งานที่ต่างกันงานเลี้ยงชีวิตคือทําหมดวันสร้างใหม่เหมือนคุณปลูกผักปลูกแล้วก็ต้องปลูกอีกนะปลูกซ้ําปลูกซ้อนเหมือนงานที่อยู่ฝั่งแอคทีฟอินทามคืองานที่คุณต้องใช้แรงในการที่ไปทําบางสิ่งบางอย่างทําแล้วก็ใช้ทําแล้วก็หมดนะเลี้ยงชีวิตไปวันๆนะกับงานสร้างชีวิตค่ะ งานสร้างชีวิตคืองานที่คนร่ำรวยส่วนใหญ่นะคะที่เขาเลือกทำอยู่ฝั่ง passive income นั่นเองลองศึกษาเพิ่มเติมที่หนังสือนะคะพ่อรวยสอนลูกเงินสีด้านนะคะให้เราไป้นคว้าเอาเพิ่มด้วยนะคะส่วนงานสร้างชีวิตเนี่ยนะคะจะเป็นในประเภทที่ใช้ระยะเวลาสั้นๆในการคิดนะคะในการหาระบบนะคะแล้วก็ทำให้งานนั้นเนี่ยสามารถเลียงดูปูเสือเราได้แม้วันที่เราจากไปจากโลกใบน,นี้สามารถทำให้มันเกิดในมรอดอกะคะเพื่อช่วยเหลือผู้คนได้ คุณรู้ไหมคะว่าหลายๆครั้งที่เราเองบางแผนพาดนะคะอยากจะประสบความสำเร็จแต่เราไม่รู้ว่าสิทธิงานที่เราทำเนี่ยมันเป็นงานที่เราต้องออกแรงยันวันตายอะ่ะมันไม่มีวันที่จะขยายธุรกิจได้เลยเราสังเกตดูยังไงคะเช่น ทำไมนักธุรกิจไปตีกอล์ฟรายได้เข้าทำไมคนอย่างเราขยันแทบตายเราไม่รวยนั่นเป็นเพราะว่าอาชีพนั่นเองอาชีพเป็นตัวกําหนดรายได้ถ้าคุณรู้ว่าคุณอยู่ในฝั่งไหนคุณจะเลือกถูกเลยคะ่ะว่าคุณควรจะทําอย่างไรเราถึงจะร่ารวยได้ดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนตัวคุณมาอยู่ในฝั่งของงานสร้างชีวิตแรกๆอาจจะทําเสริมทําเพิ่มนะคะเมื่อทําเพิ่มจนมันผลลัพธ์มันชันเดเนียนะคะ คุณค่อยตัดสินใจก็ได้ตอนเรากําลังเปลี่ยนตัวเองมาสร้างชีวิตนะคะสิ่งที่คุณจะต้องทําคุณก็ต้องขยันเพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะมันมาทาอยู่2งานพอเราทํา2งานเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางนะคนส่วนใหญ่มักจะทุ่มเทงานเลี้ยงชีวิตแบบแทบจะหมดแรงแล้วพอมาทํางานสร้างชีวิตเนี่ยก็ทําแบบเบาๆแล้วหวังว่าผลลัพธ์มันจะงอกงามอันนี้ผิดวัตถุประสงค์นะคะไม่มีทางสำหรับคูติตาตอนที่ทํางานประจํานะคะเรามองหากัน สร้างท่อน้ำนะคะเพื่อไม่ต้องหาบน้ําทุกวันสร้างท่อประปาไปเลยทีเดียวนะคะเราจะไม่ต้องมาขนน้ำตลอดชีวิตเวลาถ้าเป็นงานสร้างชีวิตเนี่ยคุณจะทุ่มเทแล้วก็ทําใจมันปู hard คือทําทั้งหัวใจเ,เลยสุดหัวใจนะคะทั้ง work h a ทั้งปู hard ทำหนักด้วยหัวใจเต็มที่ด้วยแต่คนร้อยละเกส่วนใหญ่นะคะใช้ใจ ช้แรงไปทุ่มเทกับงานเลี้ยงชีวิตก็แทบจะตายแล้วนะคะพอมาทํางานสร้างชีวิตก็หมดแรงพอดีดังนั้นเนี่ยคำตอบที่ว่าทําไมขยันแล้วไม่รวยมันอยู่ที่ว่าคุณเลือกอาชีพอะไรขยันถูกที่ไม่ถึงปีก็รวยได้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดขยันผิดที่ทากี่ปีก็ไม่รวยและที่สําคัญมากกว่านั้นนะคะครูเองเป็นคนขยันมากแต่ว่าไม่ได้ใช้ทางร,ระดับโลกโกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะหลายๆคนเวลาทํางานมีคลิกสร้างธุรกิจได้เจ็ดเดร้อยล้านนะคะคือการที่ครูได้เจอกฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ากฎจักรวาลกฎแรงโน้ดถ่ ปกติครูลงมือทําด้วยความจริงจังทุ่มเทจริงแต่ครูไม่รู้เลยว่ามันแฝงไปด้วยความเครียดสิ่งที่เราทําเราหวังว่าวันหนึ่งเราจะร่ำรวยได้เพราะเรากดดันและเครียดกับมันกดแรงดึงดูดนั้นมันส่งผลดึงดูดเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ลบๆเข้ามาทําให้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับความร่ำรวยเพราะว่าเรากดดันเวลาเราหาเงินด้วยความกดดันความเครียดมันอยู่กับเราไม่นานค่ะเพราะเขารู้ว่าเราเครียดในการหาเงินเดี๋ยวเงินมันก็จะจากไปแต่เมื่อครูรู้กฎวิทยาศาสตร์เนี้ยค่ะ ทุกครั้งที่ครูทุ่มเทและจริงจังครูกลับรู้สึกว่าสนุกมากเลยแล้วก็เป็นความท้าทายใหม่ๆที่เราลุกขึ้นมาสร้างชีวิตนะคะมันเป็นความท้าทายที่ตื่นมาวันนี้ฉันจะวางหมักเกมชีวิตฉันอย่างไรให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็ยิ่งใหญ่เพื่อช่วยคนมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยทุกเวลาทุกวันครูเลือกที่จะมีงานสร้างชีวิตเพียงอย่างเดียวไม่ทํางานเลี้ยงชีวิตนะคะ หลังจากนั้นครูเองก็เริ่มสร้างคนมากยิ่งขึ้นพอครูเริ่มสำเร็จมากขึ้นครูส่งต่อความสำเร็จให้กับผู้คนมากขึ้นค่ะผู้คนสำเร็จมากขึ้นเข้ามาสนับสนุสนธุรกิจครูเองอัตโนมัติทาให้ครูร่ํารวยง่ายจากจิตของการที่เราเริ่มต้นที่จะรักและมีความสุขกับสิ่งที่ทําและมองทุกปัญหาว่ามันคือความท้าทายที่เข้ามาให้เราได้เก่งขึ้นถ้าวันนี้เราทําแล้วเราไม่สําเร็จอย่างน้อยเราก็ได้ประสบการณ์แต่ถ้าเราทําแล้วเราสําเร็จค่ะ โอ้ยมันก็ได้ทั้งความภาคภูมิใจแล้วก็นะคะความาท้าทายใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่ามันดีไปหมดเลยนะคะอะไรเกิดขึ้นมันดีมากเสมอดังนั้นลองถามตัวเองว่าวันนี้เราเองเตรียมตัวที่จะย้ายมาฝั่งของงานสร้างชีวิตหรือยังถ้าคุณยังหาไม่เจอคุณลองไปอ่านหนังสือดูนะเ,เปลี่ยนชีวิตได้และใครมาใหม่ยักจะเปลี่ยนชีวิตนะคะอยากจะรู้หนทางทางลัดที่คุณเองเริ่มต้นจากคนติดลบเลยมาติดตัว20บาทมารวยมาล่อเมื่อเจอกนจักรวาลกดแรงดานนดู่ ทำได้อย่างไรโดยไม่ได้ยิงโฆษณาโดยไม่ได้จ้างดาราในไอดอลสามารถไปดูประวัติคุสตานะคะแล้วก็ขอคุิปีได้ที่ w w w t picture i t a com มาหากับ21วันโปรแกรมจิตพิจิตความข้างเลเวล1่งเลเวล2เด็กคําที่แก่กรรมเด็กคับภีเทวดาสร้างเรียนแล้วทำเห็นผลค่ะเพราะครูใช้ทางร้าะดับโลกในการแบ่งปันผู้คนรวมถึงนะคะสำหรับใครอยากรับพลังงานใหม่ไปที่เพจคุสตาพันสวัสดิ์ต้นเองได้กดจักรวาลกดแดงดึงดูดนะคะ ย t ท b e คุสตาร์ลออฟยูนิเวิร์เชื่อว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ค่ะอย่าลืมแบ่งปันให้คนได้ตื่นรู้มาสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันสวัสดีค่ะ